สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องนายปอขายที่ดินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินที่จะสร้างบ้านนะครับ ในเขตหนองแขมนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีที่ดินมานำเสนอ 3 แปลงด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอย 5/2 ครับหรือว่าซอยจันจรัสนั่นเองนะครับ ตำบลหนองแขมอำเภอภาษีเจริญจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ จากถนนเพชรเกษมนะครับให้เลี้ยวเข้าซอยเพชรเกษม 69 นะครับขับเข้าไปประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับแล้วให้เลี้ยวขวานะครับวิ่งเข้าถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นะครับไปประมาณ 2.7 กิโลเมตรนะครับและให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลียบคลองนะครับ 5/2 นะครับ ไปประมาณ 500 เมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่ดินจะมีอยู่ 3 แปลงด้วยกันนะครับด้วยขนาดที่เท่าๆกันนะครับ ขนาดของที่ดินทุกแปลงนะครับจะมีขนาดอยู่ที่113 ตารางวานะครับหน้ากว้าง 13.7 เมตรนะครับลึก 33 เมตรนะครับรูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ปัจจุบันนะครับที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ถมนะครับแต่ว่ามีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะสร้างเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ ส่วนนักธุรกิจนะครับก็สามารถสร้างเป็นโกดังไว้เก็บสินค้าหรือจะทำเป็นโรงงานรองอ2ก็ได้นะครับ ส่วนนักลงทุนนะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับก็จะมีวัดหนองแขม 2.7 กิโลเมตรโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม 2.6 กิโลเมตรตลาดคลองขวาง 3.9 กิโลเมตรตลาดบางแคพิรม 3.7 กิโลเมตรสำนักงานเขตหนองแขม 8.1 กิโลเมตรสถานีตำรวจนครบาลหนองแขม 2.1 กิโลเมตรมหาวิทยาลัยธนบุรี 8.2 กิโลเมตรมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ 8 กิโลเมตรโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค 8.2 กิโลเมตรบิ๊กซีเพชรเกษม 7.2 กิโลเมตรและพุทธมณฑล 18 กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดิน 3 แปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ตารางวาละ 28,000 บาทนะครับหรือตกแปลงละ 3,164,000 บาทนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID PORKUDUNN หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ PA ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ